สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่กรณีนะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานการณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ถ้าอยากสื่อสารข้อความใดๆนะคะ สื่อสารเป็นข้อความผ่านไพ่ด้วยนะคะ ขอไพ่พลังงานชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีค่ะ ขอโทษนะคะ เสียงด้านนอกอาจจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ใบแรกนะคะ เก้าถ้วยค่ะ Strength King of Swords Knight of Cups Three of Wands อ๋อ Two of Wands นะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ชาวเมษ ในปักนี้นะคะ คุณเองค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะคะ หมอเองมองว่านะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะคะ ในตัวเองนะคะ มากขึ้นนะคะ หากใครนะคะที่ก่อนหน้านี้อาจจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองกับความรักความสัมพันธ์ใดๆนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะ strong มากขึ้นนะคะ เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มากับ strength ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมี passion ในตัวค่อนข้างเยอะนะคะ หมอเองนะคะ มองว่าตอนนี้คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เป็นการที่เราเองนะคะ เลือกเปิดโอกาสนะคะ ให้กับ ให้ให้กับตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้คนอื่นนะคะ ได้เข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของการที่เราอ่ะมีความรู้สึกมากมายนะคะ เป็นความรู้สึกมากมาย เป็นมองว่า happy นะคะ ปักนี้อ่ะชาวเมษนะคะ มีความสุขกับการได้เรียนรู้นะคะ บางคนมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์หลายคนนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะอืม และคุณเองรู้สึกยังไงนะคะ หมอมองนะคะว่าคุณเองอาจจะรู้สึกภูมิใจลึกๆนะคะ อืม อาจจะรู้สึกภูมิใจนะคะ รู้สึก proud นะคะ เอ่อ กับ ช่วงระยะเวลานะคะ ที่คุณอ่ะ อาจจะมีได้รับการสนใจมากขึ้นนะคะ มีสปอตไลท์ฉายอะไรมานี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของการที่ว่า เราอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เราได้บริหารเสน่ห์ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งนะคะ เหมือนกันนะคะ อืม ใดๆแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้คือคนที่มีความมั่นแข็ง มีพลังงานของความซื่อสัตย์นะคะ ต่อใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม เรนนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ King Swords นะคะ ราชาดาบ ช่วงนี้อย่างที่บอกค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจแล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะ อาจจะพูดจาตรงนะคะ แสดงแสดงออกชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสีหน้าแววตานะคะ หรือว่าการกระทำนะคะ คุณเองนะคะ อาจจะค่อนข้างที่จะ ในบางคู่บางคนนะคะ ค่อนข้างที่จะ ดูเหมือนมีพลังอะหมอรู้สึกอย่างนั้นอะมันมากับเก้าถ้วยอะค่ะ อืม ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแบบมี passion นะคะ เอ่อ มีพลังนะคะ ที่จะทำสิ่งใดนะคะถ้ามองเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะแบบ คนอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะเกรงนะคะ อืม ประมาณนั้นอะ เอ่อ หมอเองนะคะ มองว่าคุณอาจจะเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ เป็นการตัดใจออกมาหรือเปล่าคะ อัศวินถ้วยนะคะ ยังคงมีใครสักคนหนึ่งแหละ ที่ยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะเรนอย่างที่บอกนะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะไม่ได้พูดไม่คุยก็ได้ นะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆหรือเปล่าคะสองถ้วย ขอโทษค่ะ สองไม้เท้า เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรหมอเนี่ย เอ่อสองไม้เท้านะคะจะเป็นคนที่เป็นคนที่อยู่ไกลๆหรือเปล่าคะ คนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่แดนไกลนะคะ คนที่ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างวัฒนธรรมต่างภาษานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลยนะคะ คุณเองนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันทำให้เราอะค่ะ มองว่า มันต้องปรับจูนกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วปรับแล้วมันเป็นยังไงอะคะก็ อาจจะยังรู้สึกว่า มีบางอย่างที่พวกคุณอ่ะมันยังคงแบบยังปรับ ปรับได้ก็พอไปได้นะแต่เหมือนมันอาจจะไม่ถูกจริตคุณหรือเปล่ามองมองอย่างนั้นนะคะคุณเองก็รู้สึกรักรู้สึกชอบเขาอยู่พอสมควรเลยนะคะแต่เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะค่ะได้เรียนรู้หรือว่าได้ได้มองดูคนอื่นมากขึ้นด้วยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะคุณเองก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาก่อนก็ได้นะคะหากไม่ได้เป็นการถอยออกมาจากความรักความสัมพันธ์แบบไม่ได้คุยกันเลยมองมองนะคะว่าเป็นการที่ว่าเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสซึ่งกันและกันมากกว่านะคะมองมองอย่างนี้นะ อืม เป็นการแบบเปิดโอกาสนะคะให้ ทั้งสองฝ่ายนะคะได้แบบ ได้เรียนรู้ หรือศึกษาคนอื่นๆที่จะเข้ามามากขึ้นนะค่อนข้างที่จะมีความใจกว้างนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพลังงานของความที่มีวุฒิภาวะขึ้นอีกระดับหนึ่งอะค่ะประมาณนั้นน่ะ แต่ถามว่าแล้วในใจของคุณอะคุณรู้สึกยังไงอะหมอเองอะค่ะมองว่าคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณนะเนี่ย strength นะคะเนี่ยแต่ว่าเหมือนการตัดใจเดินออกมานะคะแล้วก็ยังคงรอคอยนะคะว่าแบบ เขาจะติดต่อมาไหมนะบางคนเหมือนแบบว่า รักษาระยะห่างมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังคงมีความหวังลึกๆนะคะว่าเขาจะส่งข้อความมาหาเราไหม <laughs> ยังแอบมองไลน์ยังแอบแอบมองโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะหรือว่ายังคงรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่อะค่ะลึกๆแล้วนะคะอืม อ่ะเรามาส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นกันเลยดีกว่าค่ะคนที่ชาวลัคนาราศีเมษกำลังคิดถึงอยู่นะคะกำลังนึกถึงอยู่ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ Death เขาเองนะคะอาจจะเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะที่เขามองว่ามันคงจะจบไปแล้วล่ะนะคะ มีการตัดใจนะคะ บางคู่บางคนนะคะคนคนนั้นของคุณนะอาจจะมีการเคลียร์กันนะเห็นไหมเอ่ย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีการพูดคุยเคลียร์กันนะคะแล้วก็เลือกตัดสินใจนะคะมาพร้อมกับเดทนะคะ ที่จะถอยออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อค่อนข้างที่จะมีพลังงานของเด็กถือดาบมาด้วยนะคะคนที่มีความดื้อนะคะมีความเอาแต่ใจนะคะมีความที่ว่ายึดความต้องการและเหตุผลหรือความคิดของตัวเองมากนะคะ ในช่วงระยะวันนี้เขาเองอาจจะ อาจจะยังไม่อยากที่จะรับฟังเหตุผลใดๆก็ตามนะคะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขาอะค่ะ อยากที่จะแบบ อยู่คนเดียวอ่ะหมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะอืม ซึ่งคนที่เขาอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่ อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นคนที่ต่างวัฒนธรรมต่างภาษาเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะตัวของเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันอาจจะแตกต่างกันมากไปหรือเปล่านะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เฮ้ยพยายามปรับจูนแล้วพยายามปรับตัวแล้วแต่เหมือนกับว่า มันสื่อสารมันเป็นการสื่อสารด้วยนะคะไพ่ดาบเข้ามาเนี่ยสามใบนะคะมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะการสื่อสารที่เราพูดอีกอย่างหนึ่งเขาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นความแตกต่างในด้านวัฒนธรรมด้วยก็เป็นไปได้นะคะเออเราแสดงออกแบบนี้แต่มันอาจจะไม่ถูกจริตในฝั่งของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะคุณเองก็รู้สึกว่าเออมันก็ เฮ้ย หมอรู้สึกว่าคุณเองน่ะ คิดว่าเขาไม่เข้าใจคุณทั้งที่คุณพยายามที่จะอธิบายไม่ใช่ว่าคุณไม่ไม่ไม่เลือกที่จะไม่ทำอะไรนึกออกไหมคือเขาอะมองว่าเขาก็พยายามที่จะ เขาก็เขาก็พยายามที่จะ ปรับหรือว่าพยายามที่จะอธิบายนะคะแต่เหมือนกับว่า มันเข้าใจไปคนละอย่างอะหมอมองอย่างนั้นนะคะพออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาคนคนนั้นของเขาอ่ะเขาพูดมานะคะ เขาก็เหมือนแบบ ไม่ฟังหรืออาจจะมีความงอนด้วยหมอมองอย่างนี้นะคะเออไม่ฟังแล้วอะไรไม่ในเมื่อไม่เข้าใจก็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 เดินออกมาดีกว่าอะไรประมาณนี้อ่ะนึกออกไหมอืมแล้วยังไง อัศวินเหรียญนะคะ เดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ยังคงรอคอยนะคะใครสักคนที่เขาคิดถึงอยู่นะคะเขายังคงมีการรอคอยแต่ยังคงที่จะไม่ take action อะไรนะคะเพราะว่ายังเป็นอัศวินเหรียญพลังงานของการอยู่กับที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองถือความคิดถึงถือความหวังลึกๆนะคะถือความหวังลึกๆแล้วก็พยายามที่จะ อยู่กับตัวเองให้ได้อะค่ะ The World นะคะ หากิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะทำในเรื่องที่เปลี่ยนโฟกัสนะคะหมอมองว่าเป็นการเปลี่ยนโฟกัส เป็นการที่ทำให้ตัวเองอะค่ะไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะคะเรื่องราวที่มันทำให้เขาค่อนข้างที่จะ ปั่นป่วนนะคะความรู้สึกหรือความคิดอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเองก็เลือกที่จะแบบว่าดูแลตัวเองมากขึ้นหรือว่าใช้เวลาทำกิจกรรมของตัวเองมากขึ้นนะคะเรื่องส่วนตัวของเขานะคะเขาตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่น่าจะอยู่ได้นะคะอืมมี The World ขึ้นนะคะ เขาคิดว่าเขาเออตอนนี้เขาก็คงจะอยู่ได้แล้วแหละนะ แต่อย่างที่บอก พลังงานหลักๆมาเลยนะบอกว่าน่าจะเป็นชาวลัคนาราศี พิจิกนะคะแล้วก็ชาวธาตุลมมามามาเยอะเหมือนกันนะเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อีกกรณีนะคะมันเป็นเรื่องของอีโก้ด้วยนะคะ ที่แบบว่า คุณไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมอะไรประมาณนี้น่ะอืม อ่ะเรามาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่แล้วคะคุณรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ หนึ่งใบให้ชาวเมษนะคะตอนนี้ก็โฟกัสไปกับการทำงานนะคะหรือว่าการที่จะวางแผนในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจนะคะ บางคนนะคะมีความรู้สึกยังงอนๆกันอยู่นะคะเป็นพลังงานของการยังงอนนะคะเหมือนไม่ค่อยที่จะ เปิดใจสักเท่าไหร่นะคะทั้งสองฝั่งที่หมอดูนะอืม เหมือนตอนนี้แหละค่ะในบางคู่บางคนนะคะชาวชาวเมษบางคนนะคะมีคนเข้ามาพูดมาคุยด้วยนะคะมาขอโอกาสมาสานสัมพันธ์ด้วยแล้วคุณรู้สึกยังไงคุณยังรู้สึกว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่แต่คนที่มีอยู่มันก็ยังไม่ถูกใจตัวเองนะคะคิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญเข้ามาด้วยนะคะคือแบบ ยังคงที่จะ มี มองมองแล้วมันเป็นเป็นอีโก้ของทั้งสองฝ่ายด้วยก็เป็นไปได้นะคะในบางคู่บางคนนะคะยังคงรู้สึกคิดถึงแหละนะคะคิดถึงใครสักคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะแต่คุณยังคงแบบ ไม่เอาอ่ะคุณยังคงมีจุดยืนของคุณชัดเจนหรือว่าแสดงออกบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะอะไรประมาณนี้นะคะยังมีความวิตกกังวลด้วยเช่นเดียวกันนะคะก้าวไม้เท้านะคะมีการยกกำแพงขึ้นนะคะกำแพงภายในจิตใจนะคะเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำไมมันถึงทำให้ฉันรู้สึกปั่นป่วนได้ขนาดนี้นะคะฉันก็ไม่ได้จะโอเคหรอกนะเออในเมื่อแบบ มันไม่เข้าใจกันหรืออะไรฉันเองก็เลือกที่จะยกกำแพงขึ้นแล้วล่ะนะคะยังคงหวาดกลัวยังคงในบางคนนะมีความรู้สึกหวาดกลัวกับความรักความสัมพันธ์ด้วยก็เป็นไปได้นะคะที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องเจออะไรขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นเรื่องที่คุณยังไม่สามารถที่จะสลัดมันออกไปจากความคิดได้นะคะและถามว่าคุณรู้สึกว่าคุณสลัดมันไปหรือยังคุณไม่อยากสลัดมากกว่ามองมองอย่างนั้นนะคะลึกๆแล้วคุณยังคงมีเขาอยู่ในใจไงมันมากับราชาทูอ่าโทษค่ะราชาเหรียญเนี่ย ลึกๆแล้วคุณยังคงมีเขาคนนั้นอยู่ในใจคุณยังคงคิดถึง แต่ มันน่าจะเป็นการมีฟอร์มด้วยเช่นเดียวกันน่ะอืมนะคะ การหาทางออกนะคะ หมอเองนะคะมองว่าในบางคนนะคะบางคู่บางคนชาวเมษบางคนนะคะมีการแบบว่าพยายามคิดวางแผนสักอย่างหนึ่งนะคะที่จะ กรณีแรกนะคะที่จะสลัดเขาคนนั้นออกไปจากความคิดของเราสักทีหนึ่งนะคะกรณีที่สองนะคะเป็นการ วางแผนเพื่อที่จะทำยังไงอ่ะที่จะให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันยังไปต่อได้นะคะเพราะไพ่ของคุณอ่ะไพ่หลักของคุณมันคือยังคงรอคอยเขาอยู่ไงมันเดินออกมาแต่มันยังมีการรอคอยให้เขากลับมาอยู่นึกภาพออกไหมเออแล้วมันก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณอาจจะเหมือนเป็นการแบบเปิดประตูแง้มๆไว้เพื่อให้เขาเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นการปิดประตูแบบตึ้มล็อกกุญแจเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เอาเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะคุณยังคงแบบมีความ อีกด้านหนึ่งอะค่ะยังคงมีความประนีประนอมแล้วก็พร้อมที่จะแบบพูดจะคุยด้วยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้คือยังงอนอยู่อะหมอมองอย่างนี้นะคะยังเป็นพลังงานของความรู้สึกแบบการงอนการแบบ ไม่ถูกอกถูกใจนะคะไม่โอเคอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำจะเป็นยังไงคะ ชาวเมษค่ะปักนี้พลังงานเอาคำจะเป็นยังไงเอ่ย พลังงานของคนนั้นของคุณที่คุณอยู่ด้วยนะคะที่เข้ามาเพิ่มคือชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สามไม้เท้านะคะยังคงรอนะคะมีความหวังและก็รอคอยนะคะเพื่อให้ได้กลับมาพูดมาคุยกันเด็กถือถ้วยนะคะ ยังคงเลือกที่จะ เก็บความรู้สึกไว้ภายในจิตใจยังมีความรู้สึกเยอะอยู่นะเนี่ยยังมี passion อยู่เลยอะค่ะยังคงแบบ แต่แบบพยายามข่มความรู้สึกตัวเองมากกว่าหมอมองอย่างนั้นนะคะคิดถึงนะคะ คิดถึง <coughs> หมอเองนะคะมองว่าคุณยังคงแบบคิดถึงเขาในใจอยู่นะคะเด็กถือถ้วย คือคุณอาจจะ ดีลกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่เด็กดื้อนะคะในบางคู่บางคนนะเด็กถือดาบแต่พลังงานเด็กมาอีกแล้วอะค่ะสามใบนะคะคือเขาน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะหากไม่ได้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณอะก็คือเป็นพลังงานของเด็กนะคะเด็กที่ เอ่อมี passion นะคะเป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็เป็นคนที่ดื้อรั้นในบางมุมนะคะในบางเรื่องเขาก็ไม่ค่อยจะยอมเลยนะคะแต่ว่าอีกบางมุมอ่ะเขาก็เขาก็ก็ได้นะแต่แบบส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเลือกเป็นมุมที่แบบมุมของตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเออคุณเองอ่ะยังคงคิดถึงนะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะยังคงเฝ้ารอคอยให้เขาได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะความรู้สึกของคุณนะมันยังมีเยอะอยู่อ่ะมันยังมีเยอะอยู่แต่คุณพยายามที่จะควบคุมมันนะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะเด็กถือถ้วยมากับ Emperor นะคะยังคงอยากที่จะควบคุมมันทุกๆเรื่องนะคะควบคุม ข้อที่หนึ่งควบคุมความรู้สึกตัวเองควบคุมหัวใจตัวเองควบคุมสถานการณ์ควบคุมเอ่อ ควบคุมเขาอ่ะก็เป็นไปได้นะคะเออพลังงานของ Emperor นะคะคือ ชาวลัคนาราศีเมษคือพลังงานของตัวเองนะคะเข้ามานะคะอยากที่จะควบคุมนะคะมีความเป็นพ่อมีความเป็นผู้นำสูงนะคะเอ่อในบางคนน่ะก็เนี่ยนะคะมีมีเอ่อ มีฐานะหรือว่ามี หน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยนะคะในบางคนนะ อืม แล้วยังไงต่อนะคะมันมีเกณฑ์นะที่ว่า จะได้กลับมาพูดมาคุยอะค่ะตอนนี้มันแบบมันเหมือนคิดถึงนะหมอว่ามันไพ่คิดถึง สามใบเลยคิดถึงคนเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องราวเก่าๆในอดีตความทรงจำในอดีตนะคะหรือว่าเนี่ยคนที่อยู่ด้วยก็เป็นเด็กด้วยก็ได้นะคะมาสามสี่ใบเลยนะคะอืมคือเขาคนนั้นค่อนข้างที่จะทำให้คุณอะรู้สึกว่า หนึ่งเหตุผลนะที่เขาอะที่คุณยังแบบมีเขาอยู่ในใจหมอรู้สึกนะคะว่าคุณสามารถแสดงออกตัวด้วยความเป็นตัวเองได้เยอะเลยอะนึกออกไหมเหมือนแบบเวลาเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะความเป็นเด็กมุมเด็กๆของเราอย่างเงี้ยเราสามารถแสดงออกได้เยอะนะคะเมื่อคุณอยู่กับเขาคนนั้นนะคะ เออเมื่อแบบแล้วมันทำให้คุณนะคะนึกถึงวัยเด็กก็เป็นไปได้นะคะความสุขตอนที่เราเป็นวัยเด็กอะมันมันมันดียังไงอะมันดีมากมันบริสุทธิ์ถูกไหมเออแล้วแบบเนี่ยพอแบบ เขาคนนั้นอ่ะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขาแสดงเขาแสดง อะไรบางอย่างที่ทำให้มันดึงความทรงจำเหล่านั้นดึงความรู้สึกดีๆเหล่านั้นมันขึ้นมาได้อะค่ะมันก็ทำให้คุณอ่ะยังคงไม่สามารถที่จะลืมเขาคนนั้นได้ไงเพราะว่าเมื่อคุณไปเจอใครอ่ะเมื่อคุณไปอยู่กับใครคุณเจอใครแล้วมันก็ยังไม่ถูกอกถูกใจคุณอ่ะนึกออกไหมเห็นไหม อืม มันยังคงไม่ใช่อ่ะเพราะว่า คนนี้ก็คือคนที่ใช่สุดแล้วอ่ะ <laughs> มีความรู้สึกกันแบบว่าใช่สุดในทุกๆคนที่คุณคุยด้วยนะนึกออกไหมประมาณนั้นนะคะยังคงอยากพูดอยากคุยอยากกลับมาพูดมาคุยมาขอคืนดีกันนะคะเนี่ยหมอว่านะ ไม่คุณก็เขานะคะเนี่ยถ้าอยากจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าสลับกันได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรคะชาวลัคนาราศีเมษในปักนี้ค่ะ Lie back, rest and relax. Simplify your life and trust there's a divine plan. ให้อยากที่จะบอกนะคะว่าถ้าเราเหนื่อยนะคะให้เราพักนะคะแล้วก็ผ่อนคลายก่อนนะคะ อืมหากมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องควบคุมหรือว่า เราอยากเราต้องใส่ passion เข้าไปมากหน่อยอะค่ะกับความรักความสัมพันธ์ขอให้คุณอะพยายามทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ simplify life ทำชีวิตให้มันง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าจงเชื่อเสมอนะคะว่ามันมีแผนมันมีทางออกนะคะมันมีแผนสำรองนะคะทุกๆอย่างเนี่ยมันมีทางออกเสมอนะคะหากเราเหนื่อยเราเองอาจจะต้องวางไหมนะคะพักผ่อนไหมทำอะไรให้มันง่ายขึ้นนะคะเนี่ยเนาะประมาณนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะชาวลัคนาราศีเมษค่ะแล้วก็หากใครต้องการดูแล้วเป็นการปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะรายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ